ถ้าใครอยากมีที่ดินก็ต้องไปเป็นเมีย ไปอยู่ในวังไปรับใช้ไปต่อสู้ออกศึกออกสงคราม ทีนี้มาดูพระ อัตราศักดินาที่ดินสำหรับพระภิกษุสงฆ์และนักบวช ผู้ที่ได้รับส่วนแบ่งที่นาและมีอัตรากำหนดที่ดินไม่ใช่มีแต่พวก วงวานว่านเครือท้าวพระยาและข้าราชการอันเป็นผู้ที่ยังมิได้ตัดกิเลสเท่านั้น หากพวกพระภิกษุสงฆ์และนักบวชทั้งปวง ก็ได้รับส่วนแบ่งผลประโยชน์จากที่ดินด้วยอัตราส่วนมีดังนี้ พระนี่ก็ได้ที่ดินเหมือนกันนะครับ พระก็ต้องเชียร์เจ้าถ้าไม่เชียร์เจ้าก็อดแล้วครับ พระครูรู้ธรรมเสมอนา 2,400 ไร่ พระมีที่ดินนะครับตัดกิเลสแต่มีที่ดินเพราะฉะนั้นพระก็เลยเป็นชนชั้นศักดินาเหมือนกัน เขมรนี่เขาเรียกพระเขาเรียกสักกดิภูมินะครับเขาเรียกพระเขาเรียกว่าศักดินา อันนั้นมันภาษาเขมรซึ่งไม่ได้มีความหมายว่าอะไรแต่เขาเรียกกันอย่างนั้น พระครูรู้ธรรมเสมอนา 2,400 ไร่พระครูไม่รู้ธรรมเสมอนา 1,000 ไร่ พระภิกษุรู้ธรรมคือสอบได้ปริญญาธรรมเสมอนา 600 ไร่ พระภิกษุไม่รู้ธรรมเสมอนา 400 ไร่ สามเณรรู้ธรรมเสมอนา 300 ไร่สามเณรไม่รู้ธรรมเสมอนา 200 ไร่ พราหมณ์รู้ศิลปศาสตร์เสมอนา 400 ไร่พราหมณ์มัธยมเสมอนา 200 ไร่ ตาปะขาวรู้ธรรม เสมอนา 200 ไร่ ตาปะขาวมิได้รู้ธรรมเสมอนา 100 ไร่ ทั้งพระทั้งเจ้าทั้งปะขาวทั้งพราหมณ์เพลิมสามเณรได้หมดครับ แบ่งให้หมด คนก็นับถือพระพระก็ได้มาจากเจ้ามันก็เป็นกันเป็นทอดๆ อัตราสำหรับไพร่หรือประชาชน ในพระอัยการเบ็ดเสร็จเพิ่มเติมซึ่งตราไว้ตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทอง รามาธิบดีที่หนึ่งพ.ศ. 2000 พ.ศ. 1903 ก็ประมาณ600เกือบ50 ปีที่ก่อนนี้นะครับ ได้มีข้อความประกาศไว้ชัดเจน เขาเขียนไว้อย่างนี้นะครับสำหรับไพร่หรือประชาชนทั่วไปจะมีที่ดินกันยังไงเนี่ย ที่ในแว่นแคว้นกรุงเทพมหานคร ศรีอยุธยา มหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อันนี้หมายถึงอยุธยานะครับไม่ใช่กรุงเทพนะ แว่นแคว้นกรุงเทพพระมหานครศรีอยุธยามหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์ เป็นที่แห่งพระเจ้าอยู่หัว หากให้ราษฎรทั้งหลาย ผู้เป็นข้าแผ่นดินอยู่ จะได้เป็นที่ราษฎรหามิได้ สมัยอยุธยาพระเจ้าอู่ทองรามาธิบดีที่หนึ่งเนี่ย600 กว่าปีก่อนเขาเขียนเอาไว้ว่า อยุธยาทั้งหมดเนี่ยเป็นที่ของพระเจ้าอยู่หัวเท่านั้นนะครับ คนอื่นไม่มีสิทธิ์ครับที่กลางเมืองทำเลดีที่สุดเนี่ย ถ้าปัจจุบันก็เทียบเป็นกรุงเทพสยามสแควร์ทั้งหมดเนี่ย ที่ที่เป็นที่ตั้งของเมืองหลวงเนี่ยเป็นที่ของพระเจ้าแผ่นดินทั้งหมด จะได้เป็นที่ราษฎรหามิได้ ก็กล่าวได้ว่าพวกราษฎร ผู้เป็นข้าแผ่นดินอาศัยแผ่นดินท่านอยู่ จึงไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไร นอกจากยอมรับเอาอัตรา นี้เข้าไว้ ในกรุงสุโขในกรุงอยุธยานี่ห้ามเลยนะครับเป็นของเจ้าอย่างเดียว แล้วก็มีอัตราไว้ ไพร่หัวงาน มีศักดินา25 ไร่ ไพร่มีครัวมีศักดินา20 ไร่ไพร่ลาภศักดินา15 ไร่ ไพร่เลวมีศักดินา10 ไร่ ยาจก ศักดินา5 ไร่ยาจกคือคนจนนะครับวณิพกขอทาน มีศักดินา5 ไร่ทาสและลูกทาสศักดินา5 ไร่ ทีนี้มาดูว่าไอ้ไพร่หัวงานมันคืออะไร25 ไร่ ไพร่หัวงานคือพวกไพร่ที่เป็นหัวหน้างาน ในงานรับใช้ราชการ และงานของเจ้าขุนมูลนายเป็นหัวหน้าขี้ข้าพูดง่ายๆครับได้25 ไร่ ไพร่มีครัว คือพวกไพร่ที่มีครัวอพยพในความควบคุม มีครัวหมายถึงว่าดูแลครัวนะครับดูแลผู้อพยพ อันนี้ก็ได้นิดหน่อยครับ20 ไร่ ไพร่ลาภ คือพวกไพร่ธรรมดารวมทั้งพลเมืองทั่วไปที่เป็นคนงานธรรมดา คนทั่วไปครับสามัญชนเนี่ย ไม่เกิน15 ไร่ ไพร่เลว คือพวกไพร่ชั้นต่ำ เป็นคนรับใช้ของคนอื่น มีฐานะดีกว่าทาสตรงที่มีอิสรภาพดีกว่ายาจกคนจนที่อดมื้อกินมื้อ คือมีเจ้านายเลี้ยง ดีกว่าขอทานวณิพก คือไม่ต้องขอทานเขากินพวกไพร่เลวนี่นะ ก็มีไม่เกิน10 ไร่ นี่คือฐานะที่แท้จริงของพวกไพร่ทั้งปวง พวกนักพงศาวดารมักจะอ้างอย่างบิดเบือนว่า สามัญชนมีนาได้25 ไร่เป็นต้น เขียนเอาไว้นะครับอ้างว่า คือพวกศักดินาเนี่ยพวกลูกน้องศักดินาเขาจะเขียนว่าประชาชนมีที่ดินไม่ต่ำกว่า25 ไร่ เป็นความอบอุ่นครับ มีกษัตริย์สมัยอยุธยาเจริญรุ่งเรืองประชาชนมีที่ดินคนละ25 ไร่ เขียนเอาไว้นะในหนังสือสยามรัฐปฏิวัติของหม่อมราชวงศ์ทรงสุจริตนวรัตน์ หนังสือลักษณะการปกครองประเทศสยามโบราณ ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ อันนี้คุณจิตรภูมิศักดิ์ เขาโต้นะครับโต้แย้งว่า หลักฐานตามที่ปรากฏในพระอัยการตำแหน่งนาทหารและพลเรือน ที่ประกาศใช้คุณจิตรเวลาโต้เขาอ้างกฎหมายนะครับ อ้างพระอัยการตำแหน่งนาทหารและพลเรือนที่ประกาศไว้เมื่อพ.ศ. 1998 กลับปรากฏความจริงว่าสามัญชนมีนาได้ อย่างสูงสุดก็เพียง15 ไร่ไม่ใช่25นะครับ15 ไร่ สามัญชนก็คืออย่างที่เรียนให้ทราบว่าพวกไพร่ธรรมดาที่เขาเรียกว่าไพร่ราบ ไม่เกิน15 ไร่ครับ คือในอัตราของไพร่ราบ และหากเป็นคนยากคนจนซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ ไอ้ที่เรียกว่าคนยากคนจนเรียกว่ายาจกนี่แหละครับคนส่วนใหญ่ที่สุดคือยาจกคือวณิพก จำนวนมากที่สุดคือเป็นยาจกเป็นวณิพกนะครับไม่ใช่เป็นไพร่ราบ ไพร่ราบมี15 ไร่ คุณจิตรภูมิศักดิ์บอกว่า หากเป็นคนยากจนอันเป็นคนส่วนข้างมากก็มีได้เพียง5 ไร่เสมอกับทาสครับ ทาสกับลูกทาสคนจนวณิพกนี่เป็นคนส่วนใหญ่ มีไม่เกิน5 ไร่ อย่างดีถ้าไปสมัครเป็นเลว รอสระเอวอเลวนะครับเลวนี่แปลว่าคนรับใช้ เขาเรียกไอ้เลวคือเป็นคนรับใช้ครับ ไอ้เลวนี่ถือว่าดีแล้วนะครับเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ย คนส่วนใหญ่ในประเทศไทยในยุคนั้นเน่ะเป็นแค่ยาจกวณิพกเป็นทาสเป็นลูกทาส มีที่ดินแค่5 ไร่ไม่เกิน5 ไร่ ถ้าโชคดีหน่อยนะครับไปเป็นไพร่เลวไปเป็นคนรับใช้ ของพวก ศักดินา ก็จะได้มี ของเจ้าขุนมูลนาย ก็มีนาได้เพียงไม่เกิน10 ไร่ ข้อโต้แย้งอีกอันหนึ่งของพวกนักพงศาวดารศักดินา พยายามบิดเบือนก็คือว่าเขาอธิบายเขาแก้ตัวว่าศักดินานั้น ไม่ได้หมายถึงจำนวนไร่ที่ข้าราชการได้รับพระราชทานตามบรรดาศักดิ์ แต่หมายถึงจำนวนไร่ที่อนุญาตให้ซื้อได้ บางทีก็บอกว่าการตั้งทำเนียบศักดินา เพราะว่าเห็นว่า จะประสงค์เพียงห้ามมิให้ใครหวงที่นาไว้เกินกว่ากำลังที่จะทำให้เกิดผลได้ อันนี้สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพอธิบายไว้ ไอ้ที่ต้องมีกำหนดศักดินาเพราะว่ากลัว คน จะหวงเอาไว้ คือถ้ามีเกินมากๆแล้วมันทำไม่ไหวมันทำให้ที่ดินมันว่างเปล่า แต่ความจริงก็คือว่าชนชั้นศักดินาเป็นชนชั้นอภิสิทธิ์ มีสิทธิ์ครอบครองที่ดินได้มากมายกว่าไพร่ทั้งปวง พวกไพร่ทั้งหลายทั้งปวงถูกพวกศักดินากีดกันที่ดิน คือมีที่ดินมากไม่ได้ครับ มีแต่พวกศักดินาที่มีที่ดินได้ ทำให้คนส่วนใหญ่นี่นะครับ ไม่สามารถหาประโยชน์จากที่ดินได้ ก็ต้องกลายเป็นไพร่เลวกลายเป็นเลขกลายเป็นทาส เต็มบ้านเต็มเมืองครับประเทศไทยก็มีแต่พวกเจ้าที่ดินส่วนหนึ่งเป็นคนจำนวนน้อยที่เหลือก็เป็นไพร่เลวเป็นเลขเป็นทาสเต็มบ้านเต็มเมือง